มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ คณะกรรมการศาลหลักเมืองจันทบุรีร่วมบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันเกิดองค์เจ้าพ่อศาลหลักเมือง ซึ่งเป็นประเพณีที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ ที่ศาลหลักเมืองจันทบุรีอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายอมรเจียนวิบูลยานนท์ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศาลหลักเมืองจันทบุรี นายจักรเพชรจิตงามสุจริต ประธานคณะกรรมการศาลหลักเมืองจันทบุรี และคณะกรรมการผู้ที่เคารพนับถือในองค์เจ้าพ่อศาลหลักเมืองจันทบุรี ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลทำบุญตักบาตรถวายพระทหารแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูป เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อศาลหลักเมืองจันทบุรี โดยมีพระศรีศาสนโมลีเจ้าคณะอำเภอสอยดาว วัดโค้งสนามเป้า จังหวัดจันทบุรีเป็นประธานสงฆ์ประกอบพิธี ศาลหลักเมืองจันทบุรีตั้งอยู่ในตัวเมืองจันทบุรี หน้าค่ายตากสิน กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน ตั้งอยู่ข้างๆศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลหลักเมืองจันทบุรีไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด เป็นเพียงการสันนิษฐานว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างขึ้นเมื่อครั้งเสด็จเข้าเมืองจันทบุรีเมื่อปี 2310 เพื่อใช้เมืองจันทบุรีเป็นที่รวบรวมไพร่พลและเสบียงอาหาร เพื่อไปประกอบคู่กรุงศรีอยุธยา โดยสถานที่นี้ยังคงเป็นที่เคารพนับถือของจันทบุรีตลอดมา หลังจากพิธีทำบุญเนื่องในวันเกิดองค์เจ้าพ่อศาลหลักเมืองในวันนี้สิ้นสุดลง กรรมการครั้งต่อไปได้จัดให้มีงานฉลองครบรอบ 28 ปีศาลหลักเมืองจันทบุรี ทางนี้สืบเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2527 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธานเปิดศาลหลักเมืองจันทบุรี นับแต่วันนั้นมาครบ 28 ปี ทางคณะกรรมการศาลหลักเมืองจันทบุรี จึงได้กำหนดให้มีการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์จำนวน 10 รูป และแจกข้าวสารจำนวน 8,500 ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัม ในวันที่ 17 ตุลาคม 2555 โดยคณะกรรมการศาลหลักเมืองจันทบุรีได้เรียนเชิญนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมาเป็นประธานในพิธีดังกล่าวด้วยค่ะ